คุณรู้หรือเปล่าแว่นตาเนี่ยถือกำเนิดครั้งแรกเมื่อใด โอเค ว่าแว่นตาที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยมีมาตั้งแต่ ห้าพัน ปีก่อนโน้น มีการค้นพบกระจกชิ้นแรกของโลกและประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ปีก่อน ชาวเอสกิโมก็ใช้แว่นกันแดดที่ประดิษฐ์ขึ้นจากไม้และกระดูกวอลรัสเจาะรูเล็กๆตรงกลางไว้ป้องกันแสงแดดที่ตกกระทบหิมะสะท้อนแยงตาถึงขั้นทำให้ตาบอดได้เลยตาบอดเพราะว่าหิมะนั่นเอง การกำเนิดของแว่นตาจริงๆแล้วสันนิษฐานว่าเริ่มมาจากการค้นพบผลึกหินที่มีคุณสมบัติเป็นเลนส์ขยายเมื่อราว หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาลบนเกาะครีตอริสโตปานีสนักแต่งละครชาวกรีกก็เคยกล่าวถึงเลนส์ที่ทำจากผลึกนี้เช่นกันในละครหัวเรื่อง The Cloud ในสมัยจักรพรรดินิโรแห่งจักรวรรดิโรมันก็ทรงใช้อุปกรณ์นี้ทำจากมรกตส่องดูการแข่งขันต่อสู้จากสนามโคลอสเซียมซึ่งนับเป็นหลักฐานการใช้อุปกรณ์ช่วยมองเห็นในยุคแรกๆเลยก็ว่าได้แต่ก็มีนักแสดงละครโศกนาฏกรรมสมัยโรมันราวคริสตศตวรรษที่หนึ่งบันทึกไว้ว่าเขาเคยอ่านหนังสือหมดกรุงโรมเดี๋ยวนะมันอ่านหนังสือจนหมดกรุงโรมเลยเหรอผ่านลูกแก้วซึ่งมีลักษณะคล้ายๆลูกโลกภายในบรรจุน้ำเต็มปอดเอ้ยไม่ใช่เต็มเพื่อขยายตัวอักษรให้ใหญ่มากยิ่งขึ้นมาจนถึงยุคกลางเชื่อว่าแว่นตาได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วแต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นผู้คิดค้นขึ้นเป็นคนแรกเอาละต่อไปเราจะมาพูดถึงจุดกำเนิดแว่นตาที่ได้มีการบันทึกไว้จริงๆกันนะครับแว่นสายตานั้นมีการค้นพบในเมืองปีซ่าที่ประเทศอิตาลีในปี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก แต่ก็อย่างที่บอกในตอนต้นว่ายังไม่มีใครค้นพบที่แน่ชัดว่าใครเป็นคนคิดค้นเป็นคนแรกกระทั่งในปี หนึ่งพันสามร้อย ที่เมืองเวนิสได้มีการตั้งโรงงานแผ่นดิสสำหรับตาขึ้นมาทรงแว่นตารุ่นแรกๆก็จะเด๋อๆหน่อยนั่นจะเป็นแค่เลนส์เดี่ยวๆธรรมดาเท่านั้นแหละแว่นรุ่นแรกๆจะเป็นทรง V-shape ที่ไม่มีขาแว่นลักษณะการใช้เนี่ยไม่ต่างจากแว่นขยายเลยแล้วจะเรียกแว่นตาทำไมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันช่วงกลางยุค หนึ่งพันสี่ร้อย ที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีถือว่าเป็นผู้นำในการผลิตแว่นตารวมถึงการขายและก็คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเช่นสายตาสั้นและสายตายาวแต่ทว่านะแว่นนั้นไม่สามารถใส่อยู่บนหน้าเราได้ตลอดเพราะยังไม่มีการประดิษฐ์ขาแว่นขึ้นมานั่นเองปี หนึ่งพันหกร้อย หนังสือพิมพ์ฉบับแรกที่ลงข่าวเกี่ยวกับแว่นตาก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเริ่มมีการพัฒนามากขึ้นจากกรอบไม้กลายเป็นกรอบเหล็กและจมูกแว่นหรือสะพานแว่นนั้นสามารถทำให้วางบนจมูกได้อย่างมั่นคงแล้วด้วย สามารถผลิตแบบสเกลใหญ่ๆได้เลยการขนส่งก็ดีขึ้นมากทำให้ในสมัยนี้เป็นช่วงที่ทุกคนเข้าถึงแว่นตาได้มากขึ้นเลยต่อมาในศตวรรษที่สิบห้าแว่นสายตาก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นและเป็นที่นิยมในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ที่ The London Press แว่นตายังเป็นอุปกรณ์สถานะแสดงถึงความรู้ฐานะทางสังคมและก็ความร่ำรวยเป็นไงล่ะ rich ไหมล่ะไม่นานความคิดนี้ก็โดนแพร่หลายไปทั่วยุโรปจีนอิตาลีและสเปนปัจจุบันขาแว่นตาถูกคิดค้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ถือเป็นความก้าวหน้าในวงการแว่นตาเลยก็ว่าได้โดยที่ช่างแว่นตาเอ็ดเวิร์ดสกาเลตแก้ไขปัญหาแว่นทรงเก่าๆที่ไม่มีขาแว่นโดยการใส่ขาแว่นเข้าไปเพื่อยึดไม่ให้แว่นมันตกลงมานั่นเองแฟชั่นของแว่นสมัยนี้คือแว่นโมโนโคลวัสดุถูกทำมาจากทองเงินและเพชรแล้วก็อื่นๆแว่นเริ่มกลายเป็นเครื่องประดับและบางครั้งแว่นก็กลายเป็นของที่แบ่งแยกสถานะแว่นติดเพชรติดทองแว่นทำจากทองแว่นทำจากวัสดุอื่นๆหรือวัสดุที่หายากๆก็จะมีราคาสูงมากปี หนึ่งพันเจ็ จ็ดร้อยแปดสิบสี่ เลนส์เสี้ยวพระจันทร์ถือกำเนิดขึ้น เบนจามิน แฟรงคลิน เป็นผู้ริเริ่มประดิษฐ์แว่นเสี้ยวพระจันทร์ Bifocal Lens นั่นเอง แว่นที่สามารถมองได้แบบสองระยะ เขาคิดว่าการแยกแว่นไปไปมาๆเป็นเรื่องที่น่ารำคาญมากเลยสำหรับเขาอ่ะ จึงหั่นเลนส์อย่างละครึ่งและนำมาประกอบกัน ทำให้สามารถมองได้สองระยะโดยไม่ต้องแบ่งแยกแว่น เลนส์ประเภทนี้เรียกว่า Executive นั่นเอง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า มนุษย์เอาชนะสายตาเอียงได้ ในปีนี้นะ ถือว่าเป็นอีกปีที่สำคัญในวงการแว่นตาเลย เพราะเซอร์จอร์จ วิโดไอลี่ได้คิดค้นเลนส์แก้ไขสายตาเอียงขึ้นมา สาเหตุของการค้นพบก็คือตัวเขามีปัญหาที่สายตาเอียง เขาจึงหาวิธีแก้ไขและเขาพบว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากตัวแว่น แต่เป็นที่ดวงตาเขาเอง อ้าว โอเค ตามนั้นนะ การใช้เลนส์แก้ไขจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนั่นเอง โอเค ต่อมาก็คือในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แว่นเริ่มทำจากพลาสติกมากขึ้น ยุคนี้ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยี เราสามารถผลิตแว่นตาจากพลาสติกได้แล้ว แว่นแฟชั่น cat eye เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงเลยแหละในยุคนี้นะ แล้วก็เลนส์พลาสติกถูกคิดค้นได้สำเร็จก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นั่นเอง ในช่วงยุค สี่สิบ น่ะ หลายๆท่านคงเคยได้ยินพลาสติก ซี อาร์ สามสิบเก้า ทำไมถึงต้องเป็น สามสิบเก้า และ ซี อาร์ คืออะไร ซี อาร์ คือ Columbia Picture เอ้ย ไม่ใช่ Columbia Resin คือชื่อโปรเจกต์ในตอนนั้นครับ และ สามสิบเก้า นั่นก็มาจากเพราะว่าต้องทำการทดลองถึง สามสิบเก้า ครั้ง กว่าเลนส์พลาสติกจะผลิตออกมาได้สำเร็จ และใช้กันอย่างแพร่หลายจนถึงปัจจุบัน เห็นไหมล่ะมนุษย์เราเอาชนะตัวเองได้ หมายถึงว่าเอาชนะแบบ อ่าเฮียกูจะพูดอะไรดูเหมือนหล่อ แต่จริงๆแล้วไม่มีหาอะไรเลย